ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกับผมอีพีเลนะครับวันนี้ก็จะมานะครับผมแกะกล่องอีกแล้วนะครับสั่งการ์ดลายเซ็นมานะครับเป็นลายเซ็นนักเตะในตำนานนะครับของทีมหงส์แดง Liverpool นะครับจะเป็นใครเดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับผมสั่งมาใบเดียวนะครับผมในโปรโมชั่น9เดือน9นะครับ ผมมาใครทันบ้างก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับผมมา โอเคนะครับมาครับผม โอ้แพ็คมาอย่างดีเลยครับผมกันหัวกันภัยมาให้ด้วยนะมาเดี๋ยวเรามาแกะกัน นี่นะครับ นี่นะครับ โหใส่ กรอบแม่เหล็กมาให้ด้วยนะครับโห นี่นะครับผม ใส่กรอบแม่เหล็กแล้วก็ใส่ถุงมาให้ด้วยโหสุดยอดมากนะครับร้านนี้นะครับร้านการ์ดช็อปนะครับผมอ๋อการ์ดซ็อกเกอร์นะครับการ์ดซ็อกเกอร์นะครับ ไปดูได้นะครับใน Shopee แล้วก็ Lazada นะครับนะ นี่ใบนี้นะครับผมสั่งมาแล้วครั้งหนึ่งใน Lazada นะครับส่วนใบนี้สั่งร้านเดียวกันแต่อยู่ใน Shopee นะครับผมมานี่ครับเป็น Jamie Carragher นะครับ นะครับผมใครทันบ้างนะครับ Jamie Carragher นะครับ เป็นตำนานของ Liverpool นะครับผมตำนานทีมชาติอังกฤษด้วยตัวนี้ก็เป็น commentator นะครับเป็นพิธีกรนะครับ ร่วมกับไมก้าริชาร์ดที่องลีนะครับแล้วก็เคสนะครับเคส แล้วก็เขานะครับเป็น4คนนะครับผมนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดู ด้านในนะครับ โหใส่กรอบแม่เหล็กมาให้ด้วยนะครับผมโคตรดีเลยนะครับผมฮ่าฮ่าสุดยอด เราก็กรอบแม่เหล็กก่อนนะครับผม นะครับผมนี่นะครับ การ์ดก็จะออกเป็นฝุ่นนะครับเป็นฟอยล์แบบเป็นฝุ่นนะครับผมนี่ ประมาณนี้นะครับ เป็น Jamie Carragher Liverpool นะครับผมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมนี่เป็น Stadium โชมคลับนะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับ เป็น Jamie Carragher นะครับก็บอก ทีม Liverpool FC นะครับนี่สมัยวัยรุ่นนะครับอ๋อเลยนะครับหน้ายังใสอยู่นะ ถนัดเท้าขวานะครับผมนี่ number 23นะครับวันเดือนปีเกิดนะครับ วันที่ 28 เดือน 1 ปี 1978 ทีมชาติอังกฤษนะครับผมนี่ UF Congratulation นะครับผมนี่นะครับประมาณนี้นะครับนี่ เนี่ยนะครับเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับปี 2022-23 นะครับผมนี่เป็น Topps นะครับผม โชมนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคล้ายๆกับใบนี้นะครับ คล้ายๆกันนะครับกับใบนี้นะ นี่เป็นโคมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผม นะครับ ประมาณนี้ นะ สวยมากนะครับผม ลดราคาอยู่พอดีนะครับมีโปรก็จัดมาเลยนะครับผมหายากมากนะครับนี่ โหสวยมากสวยมาก เรามาใส่กลับไป นะครับผมนี่นะครับTopps นะครับมีอยู่หลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่เป็นของ Topps นะครับผม นี่เป็น Topps ยูเอฟ่า เป็นโชมยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเหมือนกันนะครับ นี่เป็นโชมยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนี่ประมาณนี้ ก็มีความพรีเมียมอยู่นะ ส่วน Topps รุ่นนี้ก็เป็น Topps ธรรมดานะครับเป็น Topps ธรรมดานะครับนี่ ส่วนรุ่นนี้ก็เป็นน่าจะ เป็น Topps Finest น่าจะถูกที่สุดนะเป็น Topps Finest เป็น base card นะครับเป็นการ์ดธรรมดาแต่เป็นการ์ดลายเซ็นธรรมดานะ ส่วนนี้นะครับผมว่าน่าจะพรีเมียม เป็น Topps Tier One นะครับผมนี่ Topps Tier One นะ พรีเมียมมากเป็นการ์ดหนาด้วยนะครับผมหนากว่าพวกนี้นะ เป็นการ์ดหนานะ นี่นะครับผม Topps Tier One นะครับผม เป็น Topps Tier One นะครับนี่ประมาณนี้ นะ นี่ประมาณนี้หลายรุ่นอยู่นะมีอยู่หลายรุ่นสี่ สี่ห้ารุ่นนะครับผมมี Finest นะครับผม Topps ธรรมดานะครับแล้วก็ Tier One แล้วก็โชมนะครับโชมแล้วก็มีโชมยูเอฟ่านะครับประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน TikTok และ YouTube มาด้วยนะครับผมมีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปไปเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ